PENINSULA KoreanBBQ ปิ้งย่างเกาหลี โดยคนเกาหลีแท้ๆจัดโปรเริ่มต้น 349 บาท อิ่มไม่อั้น งานนี้เอาใจสายเกาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการทานอาหารเกาหลีแบบฉบับคนเกาหลี เหมือนไปกินถึงที่ เพราะวันนี้เราไม่พลาดที่อยากนำเสนอ เมนูผู้ที่ชื่นชอบการทานอาหารบุฟเฟ่ต์เกาหลี ปิ้งย่างหอมกลิ่นเตาถ่าน กินได้ไม่อั้น และราคาแบบจับต้องได้ ย่านพระราม 3 กับ Peninsula KoreanBBQ ปิ้งย่างเกาหลี โดยคนเกาหลีแท้ๆร้านตั้งอยู่ภายในโครงการบางกอกสแควร์เปิดให้บริการเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างและอาหารเกาหลีรวมกว่า 60 เมนู จ่ายราคาเพียงแค่คนละ 349 บาทสุทธิ สามารถนั่งทานได้ไม่อั้นตลอดเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง เด็กๆมาทานบุฟเฟ่ต์หากส่วนสูงไม่เกิน 120 เซนติเมตร ทางร้านคิดหัวละ 199 บาท ถ้าหากอายุต่ำกว่า 3 ปีทานฟรีไปเลย
ร้านอาหารปิ้งย่าง PENINSULA นะคะ คือตั้งอยู่ที่โครงการบางกอกสแควร์นะคะค่ะ คือเข้ามาก็คืออยู่ซ้ายมือของโครงการเลยค่ะช่วงโควิดที่ผ่านมาแย่อยู่เหมือนกันค่ะเอาการอยู่ค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าจะกลับมาทำการตลาดแล้วก็โปรโมทอย่างเต็มที่เลยเพื่อให้หลายๆคนที่เป็นสายกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยได้มาลิ้มรสความอร่อยที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จุดเด่นก็คือจะเป็นปิ้งย่างเลย
ค่ะ
ค่ะ ปิ้งย่างแล้วก็เป็นชาบูน้ำชาบู จะเป็นโตโปกิ
ค่ะ
โตโปกิน้ำซุปโตโปกินะคะ แล้วก็จะปิ้งย่างก็ส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ
สูตรต้นตำรับจากประเทศเกาหลีเลยค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าปิ้งย่างความโดดเด่นก็คือเป็นปิ้งย่างย่างบนเตาไฟอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ ย่างบนเตาถ่านให้ก่อน เราจะย่างเตาถ่านให้ก่อนประมาณ 50%นะคะ เสร็จแล้วก็เราจะให้ลูกค้าย่างอีกค่ะย่างอีกนิดหน่อยค่ะพร้อมทาน
ค่ะ ค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือโปรโมชั่นดีๆ ก็คือหัวละ 349 บาทรวม refill แล้วนะคะ ค่ะ แถมไอศครีมกดไลค์กดแชร์โพสต์แถมไอศครีมคนละ1แท่งค่ะ
พูดถึงวัตถุดิบหน่อยครับพวกหมูพวกอะไรเงี้ยมันมีสูตรมีอะไรยังไงบ้างครับ
มีค่ะ เป็นสูตรทางร้านเลยค่ะ ค่ะ
หมักอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ หมักโกจูจังหมักซอสเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็คือหมูก็คือเรานำเข้ามาจากเราไม่ใช่หมูธรรมดานะคะ ของเบนทาโก เราใช้หมูเบนทาโกทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูเบนทาโก
ก็คือคัดเลือกวัตถุดิบอย่างดี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 11โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มค่ะ กระแสตอบรับตอนนี้ก็คือน่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มันก็ยังไม่ดีขึ้นมากค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบในเรื่องของบุฟเฟ่ต์ต้องร้าน PENINSULA เลยค่ะ แล้วเราว่าคุ้มมากค่ะ 349 คุ้มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถสำรองที่นั่งได้หรือ walk in ได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีที่นั่งเยอะอยู่แล้วร้านเราเป็นร้านใหญ่นะคะ ค่ะ walk in ได้เลย หรือจะจองมาเป็นกรุ๊ปมาเป็นทัวร์มาเป็นอะไรจัดเลี้ยงอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ติดต่อมาที่เบอร์ 0642325533 ติดต่อคุณเอ๋ได้เลยค่ะ คะ
หรือว่าแฟ่นเพจเหรอคะ
แฟนเพจด้วยค่ะ Peninsula Korea BBQ ได้เลยค่ะ
ค่ะ